ฮัลโหล สวัสดีครับ นะก็ยินดีต้อนรับทุกคนครับนะเข้าสู่ช่อง Ta'V Channel ครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำการ ส่องนะมัฟหนอนที่ไปเอ่อฟาร์มมานะหลายวันแล้วนะครับนะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีออฟสวยๆให้เราบ้างหรือเปล่า นะครับ นี่หน้าตาของมัฟหนอนก็จะเป็นอ่าประมาณนี้นะครับนี่ มันมีคุณสมบัติยังไงบ้างเหรอ ก็เมื่อเราใส่นะครับ combo กับรองเท้าเทมนะครับ ก็จะได้ในเรื่องของเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มานาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าดีมากนะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนี่ก็น่าจะใช้งานอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเจ้ามัฟหนอนอันนี้นะนี่ ไม่ว่าจะเป็นเทมเด็กก็ดีนะครับเทมลักนะ เทมอิน เทมวิทนะครับ อ่า เอ จี ไอ และเทม เอส ที อาร์ นะนี่เจ้ารองเท้าพวกนี้นะครับ ไป combo กับเจ้ามัฟหนอนได้เลือดได้มานานะมี เอ็ม เดฟ บวก สิบ ด้วยนะ เออนะถือว่าเป็นของดีครับ แล้วก็ราคาไม่แพง นะครับ ขึ้นอยู่กับ option option กับมัฟหนอนเลยนะป่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เดี๋ยวผมจะส่องทั้งหมด หนึ่งร้อย ตัวนะครับหนึ่งร้อยตัวดูซิว่า เออเราจะรวย เออคงคงรวยแหละนะเออป่ะนะไปดูกันครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มที่ตัวนี้ก่อนนะครับผมเก็บไว้ ห้าสิบตัว นะไปรวดเดียวนะไปรวดเดียวเลยนะครับ อ่ะส่องให้หมดก่อนอันดับแรกนะครับนะ นี่ก็เก็บมารวมๆ น่าจะรวมๆสัปดาห์นะ เออผมก็ลงประมาณห้าตัวหกตัวบางรอบมันอาจจะแป๊ก นะครับมัฟไม่สวยก็อาจจะไม่เก็บอ่านะครับก็พยายามนะครับล้มเจ้าบอสให้เร็วนะครับไม่เกินห้านาทีนะจะดีมากนะมัฟก็จะออกมาสวยหน่อยนะครับนะ มามาดูห้าสิบตัวแรกกันนะครับนะ ไปเทียตัวนะเน่าปุ๊บโยนทิ้งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปทิ้งตรงนู้นคนเยอะ <laughs> โอเคแอบแอบหน่อยนะ อ่ะ ไล่เลยครับ โอ้โห อันนี้ไม่มีรูทิ้งไปได้เลยไม่ต้องคิดว่ามันจะสวยมากขนาดไหนนะ เพราะว่ามีรูจะขายง่ายกว่า นะครับมีรูจะขายง่ายกว่านะ สองรูนี้ก็ไม่ต้องดูนะมันก็ น้อยครับนะยิ่งไม่มีรูนี่ไม่น่านะ อ้าว เอ จี ไอ เอ จี ไอ มา ก็มาลุ้นกันว่ารูสุดท้ายจะเป็น เอ จี ไอ หรือเปล่าถ้าเป็น เอ จี ไอ นี่ขายได้ นะครับ โจเดอินหกนะ โอ้ยนะ อุตส่าห์นะคืออันเนี้ยคือมันคือ มันคือสัญลักษณ์ที่แทนของ AGI special นะครับจำไว้นะสีสีเหลืองคือ AGI นะครับ รูสุดท้ายไม่ตรงแบบนี้มันก็ขายยาก นะครับไม่ต้องเก็บไว้นะครับให้โลข้าง โยนไป ที่ต่อไป เฮ้ย AGI มาอีกแล้ว แน่นอนครับไปดูรูสุดท้ายก่อนต้อง AGI นะ โจเดเด็กหก จะเป็นลม ทิ้งไปนะครับ ลัก โอ้โหข้างหลังเป็นเด็ก ไม่เอานะอย่างนี้ผมไม่ไม่เสียเวลาขายนะ โอ้โห ไม่ตรงด้วยนะครับทิ้งไป เด็ก เฮ้ยเด็กเหรอเด็กเด็กสิบจริงๆแล้วมันก็ไม่มีคนนิยม หรอกครับนะเพราะไม่มีสล็อตนะผมทิ้งดีกว่านะ ผมไม่เก็บ เอ ที อาร์ หนักเลยหนักเลย โอ้โหสองรูไม่ต้องส่องหรอก <laughs> ไม่ต้องไปเมาส์ชี้ให้เปลือง รักอ๋อ รักเหรอรัก อินเหรอรัก อินมาตั้งเจ็ด อ่าอันนี้เป็นสัญลักษณ์อินนะอันนี้ ไอ้แร่อันนี้นะครับ special อิน อินเปล่าโอ้เป็นลัก ทิ้งไหมครับ เด็ก อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของเด็กนะ special deck อ่ามันจะเป็นแร่อันนี้นะครับ เฮ้ยเด็กเหรอหกเก้าสิบ สิบไม่แน่ใจนะแต่เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่าถ้า stat เดียวกันสักสิบขึ้น สำหรับผมนะผมคิดว่านะถ้าสักสิบอ่ะอาจจะพอมีมีราคานิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็น เอ จี ไอ ก็จะมีราคาสูงสุดนะ เก็บไว้ก่อนละกัน ลัก เดี๋ยวเราไว้ใกล้คางก่อนดีกว่านะ อย่างง่ายๆหน่อยเดี๋ยวสับสนนะ โอเคอันไหนพอรู้สึกว่า stat เดียวกันสักสิบขึ้นเนี่ยผมจะเก็บเพื่อขายได้นะครับเก็บไว้ก่อน โยนตรงนี้ได้ไหมไม่น่าได้ได้ป่าวะได้โยน อะไรโยนได้ไหมโยนได้ปะ ไม่ได้นะ เอาไหมโยนไม่ได้นะ ปึ๊บโอ้โหอันนี้คือสัญลักษณ์ของวิทนะอันนี้ special วิทนะครับ โอ้ย ไปโอ้โหสอง ไม่ต้องเสื่อมไม่ต้องไม่ต้องเอาเมาส์ชี้เลยนะ อิน อินห้าอ๋อเก้าสิบอ่ะเก็บไว้ก่อนก็ได้มา เก็บไว้ก่อนก็ได้ ไว้ในค่ะง่ายสุดจะได้แบบไม่สับสนนะ โอ้วิท ทิ้งไปเลยครับไม่มีสล็อตเอ้าวิท ดูสุดท้าย โอ้โหเป็นเด็กนะ ไม่เอานะผมไม่เก็บ อ่าตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของ Special เอส ที อาร์ นะครับแร่ตัวนี้นะครับ เอ ที อาร์ ไหม โอ้โห เอ จี ไอ นะครับทิ้งไป <laughs> โอ้ย ยับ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 ไม่เป็นไรนี่เพิ่งห้าสิบตัวแรกไปเรื่อยๆครับ เอ จี ไอ มาแล้ว มาดูรูสุดท้ายกัน โอ้โหอินฮะ ต่อให้มีสองรูมันก็มันก็ยังน้อย stat เห็นไหมมีรูแต่ stat มันน้อยเห็นปะ ยังไงก็ มีสาม option จะดีกว่านะ วิท โอ้โหเป็นลัก เด็กโอ้โหไม่ต้องไปส่อง ไม่มีรู โอ้โหหนักเลย อืม ไม่มีสล็อตเลย เอ จี ไอ มามาลุ้นกัน ที่ต้องตื่นเต้น เอ จี ไอ เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นเอ่อออฟที่ขายดีที่สุดและราคาดีที่สุดนะครับ โอ้โหอินฮะ โอ้โห วิดเปล่าวิดเปล่า โอ้โหรักโห ไม่ได้นะแต่ถ้าเป็น เอ จี ไอ แบบสักสิบสอง สิบสาม สิบสี่อ่ะแต่ถ้ามันตันนะ ยังขายได้ผมเคยขายอยู่ประมาณสิบสอง สิบสามอ่ะแต่ว่าตันมีคนซื้อนะ เออ แต่อย่างนี้ตันแบบนี้ก็ทิ้งไปนะครับนะ เอ จี อาร์ โอ้โห ชึบไม่ตก โอ้โหรัก รักเท่าไหร่วะเจ็ดแปด หนักสัตว์หนักมาก เอ จี ไอ มาแล้วลุ้นเนี่ย โอ้โหอิน ยอมทิ้งไป วิด เอ จี อาร์ ไหม โอ้ เอ จี ไอ วิดไหม โอ้เด็ก อินไหม โอ้เด็ก เฮ้ย เอ จี ไอ อ่ะลุ้นลุ้น โจเนี่ยโอ้โห นี่ มันก็ยังน้อยอยู่เห็นไหม stat มันน้อยนะต่อให้มี โอ้โห วิดไหม โอ้ ตันโอ้ย จี อาร์ เด็กไหม ไม่ตก หนัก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  อ๋อไม่เป็นไรห้าสิบตัวแล้วผ่านไป ยังมีห้าสิบตัวที่สองให้ลุ้น มา กันหน่อย ส่องก่อนนะครับส่องก่อนส่องก่อน จะได้เดินกลับมาค้างไว้ไหมเนี่ย หรือว่าปล่อยให้ลงสระน้ำหมดเลย อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกัน อ่า เอ จี ไอ ก็มาแต่รูปสุดท้ายไม่เป็น เอ จี ไอ นะ ฮะ รักเหรอ ทิ้งไป อิน หืม แม่เลย รัก อินอ๋อ วิทไหม โอ้รัก เฮ้ย เอ จี ไอ มา เอ จี โอ้โหเด็ก รักรัก <laughs> เนี่ยลุ้นลุ้นแค่รูสุดท้ายพอครับไม่ต้องคิดมากเพราะว่าไอ้รูตรงกลางอ่ะมันจะเป็น stat เดียวกับ special อยู่แล้วนะ เออ ครับ รัก โอ้โห เอ จี อาร์ วิทไหม เฮ้ย เฮ้ยนี่สิบสามไปได้อยู่ อันนี้มันน่าจะมีราคาอยู่บ้างนะ เออสิบสามนะวิทสิบสามนะครับอันนี้เก็บไว้ เก็บไว้เยอะๆแล้วมาลุ้นอย่างนี้มันก็มาดีเหมือนกัน ถ้าลุ้นแบบลงรอบหนึ่งสองตัวเราไม่ไหววะ เหมือนจะเน่าทุกวันทุกวันเลย ขอได้เก็บเดินมาเก่ง สักตัวหนึ่งเนี่ยได้เดินมาครั้งตัวหนึ่ง รัก เฮ้ยรักห้าห้าห้ารักสิบเอ็ดแต่มันไม่มีสล็อตเท่านั้นแหละ อิน วิทเปล่า เอ จี อาร์ รัก เด็ก ทิ้งไปแถวนี้ เด็ก โอ้โห เฮ้ย เอ จี ไอ เฮ้ย เก้าเองโห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะสองสาม เอ็ม มันก็ยังพอโอเคนะ เก้าผมว่าน่าจะพอขายได้แต่มันไม่ไม่ได้แพงมากอาจจะสองสาม เอ็ม แต่ลองดูแล้วกัน เก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะเอออย่างน้อยมันก็เป็น stat เดียวกันอะ ถึงแม้มันไม่ถึงสิบอะ เผื่อเป็นตัวเลือกให้คนแบบมีงบไม่เยอะเขาได้ซื้อแบบไปใช้งานก็ได้นะครับเออ เอ จี เก้านะ เล็กไหม โอ้ เอ จี ไอ เด็กอ่ะโอ้ยรัก โหตัน ตันที่แบบ stat น้อยด้วยนะ โอ้ย วิท เอ จี ไอ อิน โอ้ วิท อืม อินไหม โอ้โห เอ จี ไอ มาตั้งหก เฮ้ยมาแล้ว เอ จี ไอ มาลุ้นกัน ปึ๊บโอ้โห เอส ที อาร์ ยิงไม่ได้เลย โอ้โห มา เอ ซี ไอ โจเดโอ้โห ไม่ออกรักว่ะ รักสิบรักสิบอ่ะ อืม เฮ้ย เฮ้ยอินเปล่าอืม รัก รักเลย เอ จี อาร์ นี่มาเป็นหกเลยนะ แต่ว่าไม่ไม่ใช่ stat เดียวกันนะ เอ จี อาร์ เราจะหามัฟหนอนดีๆได้นี่ต้องดวงจริงๆนะ เด็ก เอ จี ไอ เฮ้ยห้าเก้าสิบเอ้ยได้อยู่ เอ จี ไอ สิบก็ได้อยู่นะสามสี่ เอ็ม บวกน่าจะได้ครับ เก็บไว้เก็บไว้ โอ้ต้องร้อยตัวเลยนะจะขายได้กี่ตัวเนี่ย โอเค มา เดี๋ยวที่มันแบบ เออคิดว่านะคิดว่าน่าจะขายได้ครับเพราะว่าหนึ่งคือ stat เดียวกัน แน่นอนที่ผมเลือกเก็บเฉพาะ stat เดียวกันเท่านั้น จากร้อยตัว รู้สึกที่จะขายได้มีแค่ห้าตัว นะเออผมจะไม่เก็บแบบ stat แบบไม่ตรงกันเอาไว้นะผมจะขายแบบ stat เดียวกันพอรู้สึก เอ่อซื้อง่ายขายคล่องกว่าแน่นอนครับคนนิยมแบบ stat เดียวกันมากกว่าและมีสล็อตครับ นะเออไอ้ที่เหลือนี่ผมไม่ไม่เก็บนะไม่เอาไปตั้งร้านแน่นอน อ่ะก็จะมีอะไรบ้างเอ่ย อ่ะก็จะมี เอ จี ไอ สิบ ใช่ไหมครับอ่ะ เอ จี ไอ เก้านะ วิดสิบสามนะครับ อิน อินสิบ นะ แล้วก็เด็กสิบอ่ะแค่นี้เอง ถึง สิบ เอ็ม มาทั้งหมด <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับถือว่ามันคือโบนัส โบนัสในการลงแดดหนอน นะเออผมก็มา stream ทำมาลงให้ดูทุกแบบทุกวันเลยว่าเฮ้ยหนอนเนี่ยมันดีนะขยะแม่งก็ M กว่า ถ้า top top ก็อาจจะเป็น สาม เอ็ม ได้นะในการลงหนึ่งรอบหนอนเนี่ย เออแล้วยังได้ลุ้นมัฟหนอนออกท่านที่สวยไปขายลุ้นอ่ามีดบอสนะมีดบอสใหญ่นะครับการ์ดบอสอะไรอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ใช้เวลาแป๊บเดียวในการลงนะเผื่อเพื่อนๆคนใดแบบสนใจนะครับอ่านะก็สอบถามมาได้เนาะโอเคนะก็ฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมนะยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันได้ผมก็จะมา stream ทุกวันนะครับหกโมงเย็นกว่าๆเป็นต้นไปนะครับขอบคุณมากครับผมนะ